ผมบอกตรงๆนะฟังดีๆนะไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนที่ ทำออนไลน์แล้วจะได้ตังค์ไม่ใช่ทุกคนที่ยอดวิวเยอะแล้วจะได้ตังค์เยอะนะไม่เกี่ยวนะทุกคนฟังดีๆนี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากแล้วก็ ถ้าคุณฟังผมวันนี้เนี่ยคุณจะสบายใจเลยในเรื่องการทำออนไลน์เพราะว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปเหนื่อยไปแข่งกับใครผมไม่เน้นการแข่งเลยนะคือคุณดูผมเด็กชิลมากเลยทำงานบ้างไปทำงานบ้างแล้วก็ไม่ได้เครียดไม่ต้องมานั่งห่วงคนโน้นคนนี้ว่าเขาจะไปเกินหน้าเกินตาเราไม่ต้องห่วงเลยถ้าคุณเข้าใจวิธีการคุณรวยไม่จำกัดและคุณไม่ต้องห่วงเลย อ้าวใครอยากได้วิชาแบบนั้นรีบแชร์เลยนะครับนี่เป็นภาพข้างล่างนี่เป็นภาพที่ ได้มาอย่างชิวๆง่ายๆสบายๆตอนแรกเราจะไปเหนื่อยของเราอะไรนะ
คิดเล่นๆชิวๆ
ใช่ชีวิตผมเป็นอย่างนั้นนะคุณเคยเจอเปล่าชีวิตเป็นแบบนั้นนะแบบว่า อยากได้อะไรก็ได้มาแบบชิวๆอ่ะจะไปเหนื่อยไปทำไม เวลาคุณ คิดใหญ่นะครับเวลาคิดใหญ่ให้คิดแบบ enjoy แล้วก็ไม่ต้องไปถามวิธี จะได้มาได้ยังไงจะได้มาได้ยังไงไม่ต้องไปถามเยอะ คิดแบบ enjoy สนุกแล้วเดี๋ยวมันได้ของเจ๋งๆมานี่ผมได้ของเจ๋งๆมาเห็นไหมภาพข้างล่างเนี่ยเวลาคุณคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยนะ แล้วแบบโอ้อยากจะได้นั้นนะแต่โอ้โหไม่เหนื่อยเว้ยขั้นตอนไม่ต้องอย่างนี้เว้ยต้องแบบ ผมบอกได้คุณมาผิดทางละ คุณมาผิดทางละที่บอกต้องไปนั่งสร้างต้องไปนั่งเหนื่อยต้องไปนั่งเนี่ยอย่างอันล่างเนี่ยผมก็บอกผมก็ได้มา ตอนแรกก็จะไปสร้างเองเว้ย ไอจอต่างๆเหล่านี้ที่คุณเห็นบนเนี่ยจอต่างๆเหล่านี้ที่ซูมกัน700กว่าคนวันนั้นนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราทำเองแล้วก็เรียกคนเข้ามาสัมมนาแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้กว่าจะกูเหนื่อย คุณรู้ไหมค่าแค่ค่าทำอันเนี้ย เจ้าภาพเขาทำนะผมไม่ได้จ่ายตังค์ เจ้าภาพทำแต่ผมได้รับตังค์นี่ <laughs> เขาจ่ายตังค์ผมไปพูด1 ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้ ระดับหนึ่งทีเดียวแล้วไม่บอกค่าตัวแต่ว่า ก็เยอะที่สุดในประเทศไทยเอางี้ดีกว่าค่าตัวการพูดของผมอะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว รู้ไหมไอ้ที่เขาทำข้างล่างเนี่ยเท่าไหร่รู้ป่ะเต้ยรู้ป่ะ
เป็นหลัก ล้านหลายล้าน
2 ล้านวันเดียว2 ล้านวันเดียว ผมทำอยู่ที่บ้าน 20,000 แต่กูได้ตังค์เยอะกว่าอีกผม <laughs> ไม่ถึงด้วย <laughs> จริงจริงๆนี่ที่ set up กันวันเนี้ย
ใช่ตอนไปถามมาหมดแล้วใช่ไหม2 ล้านจริง
เขามาบอกผมเองเขามาบอกพี่เอง2 ล้าน แต่ว่าโอ้โหทีมงานเพียบนะไม่มีคนดูคนดูอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าเขาอยากได้ภาพอันนี้ไงแต่ทีมงานเพียบ โอเคทุกคนอยากได้แบบนี้ไหมอยากได้ชีวิตง่ายๆสบายๆเจ๋งๆไหมบอกหลายอย่างบอกหลายอย่างเช่น skill ทักษะที่เป็น high skill high income skill เป็นทักษะที่รายได้สูง ทักษะที่รายได้สูงมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอก บางอย่างนะครับ จะบอกหนทางแห่งอนาคตจะบอกรายได้วิธีการสร้างรายได้หลายทางเด็กสมัยนี้ไม่อยากจะเรียนละไม่อยากจะใช่ไหมไม่อยากจะไปเรียนอะไรไหนเต้ยมานั่งด้วยหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนภาพบ้างเอาเป็นภาพ multiple stream มาเป็นคำเดี๋ยวจะสอนเรื่องรายได้หลายทางแล้วจะสอนตามภาพนะครับตามภาพที่อันนี้ต้องเครดิต Bob Proctor Bob Proctor อันนี้เต้ยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเต้ยค่ะครูเต้ยควีนไมดา
มาสวยขึ้นทุกวัน
ขอบคุณมากค่ะจับอะไรก็เป็นทองนะคะควีนไมดาสคือควีนไมดาสคือเป็นก็คือเป็น
Queen Midas แปลว่าอะไร แล้วจะ
เหมือนหนังที่อาจารย์ชอบ
เป็น King Midas
เป็นใช่ก็คืออะไรก็คือเป็นกษัตริย์ไมดาสใช่ไหมคะที่เขาแบบจับอะไรก็เป็นทอง
King ใช่ ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่ามาก็เป็น
แล้วคนนี้จับอะไรก็เป็นทองจริงนะเขาสอนเทรดทองแล้วก็แบบว่าโอ้โหบอกให้สัญญาณที่รวยกันใหญ่
ควีนไมดาส ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมอันนี้ผมก็แบบฟังเขามานะผมไม่ได้
ใช่ค่ะ อือฮึ
ไปซื้อเองเพราะว่าตัวเองไม่ได้ซื้อไม่เป็น
ค่ะ ให้สัญญาณเทรดก็คือแบบคือเต้ยอะเทรดทองเทรดทองเป็นหลักวันแรกที่มาเจออาจารย์อาจารย์ถามอะไรหนูอาจารย์จำได้ไหม
ไม่ได้
อาจารย์ถามว่าอ้าว <laughs> อาจารย์ถามว่า ทำไมถึง ต้องมาเรียนกับพี่
อ้าวเหรอพี่ถามคนเดียว
ใช่ค่ะอาจารย์ถามว่าทำไมถึงต้องมาเรียนกับพี่
โอเค อืม
ทำไมต้องเป็นพี่ล่ะ
อืม
คือวันที่เต้ยมาเนี่ยจุดนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในจุดที่เต้ยอ่ะก็เหมือนกับเอาคุณก็รวยอยู่แล้วคุณก็มีเงินอยู่แล้วคุณก็เทรดได้อยู่แล้วคุณก็ทำอะไรแบบเนี้ยได้อยู่แล้วซึ่งวันนั้นอ่ะอาจารย์ก็เห็นว่าเฮ้ย
อืม อืม
คุณก็มีแบบมีแล้วอ่ะ
อืม
แล้วทำไมถึงต้องมาหา
อืม
ใช่ค่ะคำตอบที่เต้ยตอบอาจารย์ไปก็เพราะว่าเต้ยก็ตอบไปว่าก็เพราะว่าวันเนี้ยอาจารย์เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ มีคนรู้จักอาจารย์
อืม
มากที่สุด
อืม
แล้วเป้าหมายของเต้ยก็คือทำยังไงก็ได้
อืม
ให้ทุกคนนะคะได้รู้จักเต้ยแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้คนอะรู้จักเต้ยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืมอืม
อันนั้นคือคำตอบที่เต้ยตอบอาจารย์ในวันนั้น
อ่าโอเคโอเค
อาจารย์ก็บอกแล้วทำไมถึงต้องให้คนรู้จักคุณ
อืม
นึกออกไหมคะอาจารย์ก็ถามว่าทำไมถึงต้องให้รู้จักมากขนาดนั้นด้วยล่ะ
อืม อืม
มีอะไรให้อะไรเขาจะสอนอะไรเขาจะแบ่งปันอะไรเขาแบบเนี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
นั่นแหละสิ่งที่เต้ยตอบก็คือว่าเต้ยมีนี่ค่ะ เต้ยมี skill set เต้ยมีความรู้
อืม
ที่สามารถทำกำไรจากตลาดทองคำได้แบบไร้ขีดจำกัด
อืม
แล้วก็เต้ยสามารถส่งทอดถ่ายทอดสิ่งเนี้ยที่เต้ยมีอ่ะให้กับคนที่มาเรียนกับเต้ยอ่ะ นับคนไม่ถ้วนแล้วแล้วสามารถเทรดได้อย่างยั่งยืนด้วย
เดี๋ยวก่อน งั้นบอกผลลัพธ์ก่อนบอกผลลัพธ์ก่อนว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย พีคสูงสุดไลฟ์ครั้งหนึ่งคนดูเท่าไหร่
3,000 3,000 กว่า
3,000 เห็นป่ะ
อือฮึ
3,000แล้วก็มากกว่าตอนนี้
จากหลักสิบ
ใช่ไหมจากตอนที่มาเจอพี่แรกๆเป็นหลักสิบเองเหรอ
จากหลัก ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะหลักสิบเองตอนที่มาเจออาจารย์แรกๆก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูทำออนไลน์ไม่เป็น
เฮ้ย ว้าว
ทำการตลาดออนไลน์หรือทำแบบทำไลฟ์ยังไงให้คนแบบมาดู
เออเออ เออแต่ตอนพี่เห็นเต้ยตอนที่แบบระหว่างที่เป็นลูกศิษย์
เยอะๆไม่เป็นเลยค่ะ ค่ะ
mentor นะผมเห็นเต้ยค่อยๆไต่นะมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีจาก10เป็นพา3,000นะ
อือฮึ ไม่ใช่ค่ะค่อยๆไต่
ผมเห็นค่อยๆไต่เออแบบ 10แล้วเดี๋ยวก็มาเป็นเออ
ใช่ค่ะ ร้อย
แล้วผมก็ค่อยเรื่อง
ร้อย200 300 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่ก็แอบดูเฝ้าดูห่างๆนะเขาเป็นลูกศิษย์ mentor ผมก็จะกดติดตามทุกคนแล้วก็กดแบบ favorite
ใช่ค่ะ
แบบตามผมก็คอยดูตลอดแล้วก็แบบคอยให้คำแนะนำคอยให้อะไรต่างๆแล้วก็พอยุคโควิดมานี่ยิ่งปังเข้าไปใหญ่
อือฮึ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอยากหาเงิน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอยากหาเงินแล้วก็อยากมาเรียนเรื่องของการเทรดทองอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ยิ่งเป็นโอกาสของเขาเห็นไหมแล้วจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสของพวกเราทุกคน
ใช่ค่ะ จังหวะดีมากเลย
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นโควิดด้วยแล้วก็หลายๆคนคืออยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้จากการที่อยู่บ้านเนี่ยยังไงนะคะซึ่งการแบบเข้ามาตลาดของการเทรดในกระดานเทรดอย่างเงี้ยสามารถทำเงินได้ง่าย
อืมอืม อืม ก็ ยิ่งเป็นโอกาส อืม
ใช่ค่ะ ปรับเปลี่ยนนะคะ กลยุทธ์
อืม
ตามที่อาจารย์สอนเลยค่ะก็คือแบบอย่างเรื่องแรกอย่างเงี้ยที่อาจารย์ให้นะคะก็คือ อาจารย์บอกว่า ชื่อเพจ
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเต้ยไม่ได้ชื่อเพจชื่อนี้
อืม
ตอนนั้นคือชื่อของ
อืม
ชื่อเพจของเต้ยอะชื่อ Bravo Vintage
เออใช่
Bravo Bravo ที่แปลว่าสุดยอดยอดเยี่ยมนี่แหละค่ะ Win ที่แปลว่าชนะ
อืม
แล้วก็เทรดก็คือเป็นการเทรดเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทีเนี้ยคนฟังอ่ะเขาก็ฟังแล้วแบบคือมันไม่ get อะว่ามันคืออะไร
อืม
ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะ เออหนูก็มานั่งคิดเหมือนที่อาจารย์พูดเลยว่าแบบเออพอพูดแค่พูดฟังเฉยๆมันเหมือนขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Bravo Vintage
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็เลยแบบเปลี่ยน
ใช่วินเทจเหมือนวินเทจอะไรเงี้ยแล้วจริงๆบางคำว่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
Bravo คนไทยก็ไม่ได้ไม่รู้จักอีกนะ
ไม่รู้จัก ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนชื่อซึ่งก็เปลี่ยนชื่อตามที่อาจารย์แนะนำค่ะก็คือแบบ
อืม
ชื่อเพจอันนี้คือเป็นข้อแรกแล้วนะคะที่อยากจะบอกกับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเพจนะคะหรือทำแบบทำช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องชัดเจนนะต้องชัดเจนว่าเฮ้ยคนอ่านปุ๊บรู้เลยว่าคุณทำอะไร
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือเปลี่ยนเป็น
ใช่
Bravo Trade
ข้อหนึ่ง
Academy
งั้นสรุปให้เลยข้อหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ประกาศตัวตนแบบชัดเจน
ค่ะว่าคุณทำอะไร
โอเคป่ะใช่ประกาศตัวตนแบบชัดเจนว่าทำอะไรนะครับแล้วข้อนี้จริงๆแล้วอันนี้อาจจะใช้เวลา
ใช่ค่ะ ในการ
หานิดหน่อยนะคือนอกจากจะหา
อืม ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
อือฮึ
คือนี่เป็นความเชี่ยวชาญของผมเลยเพราะว่าผมเจอมาเยอะแล้วผมคิดเรื่อง
ค่ะ
branding เยอะมาก คนส่วนใหญ่เนี่ยข้อหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรนะบางทีมันก็ต้องค้นหานิดหน่อยไม่เป็นไรลองโน่นลองนี่ลองผิดลองถูกนิดหน่อยไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บางคนมาแบบมาถึงปุ๊บจะเอาแบบ เอาจะอาจารย์บอกมาเลยเอาตรงๆเลยหนูจะบุลุยอย่างนี้เลยแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าบางทีคุณไม่รักมันอ่ะ
จะทำอย่างเดียว ใช่ค่ะ อืม
บางทีคุณไม่ชอบมันแล้วก็ทำไม่ได้ยั่งยืนหรือว่า
ค่ะ
ตลาดยังไงยังไม่ตอบรับตลาดอะไรบางไอสิ่งที่ชอบตลาดไม่ตอบรับมันก็ไม่ปัง
อือฮึ ค่ะ
มันจะใช้เวลาแบบปรับนิดนึงมันจะไม่มันจะแต่ว่านั่นคือขั้นตอนแรกเสร็จขั้นตอนที่สองคือมันจะต้องเป็นคำที่ขยายความที่แบบ
อือฮึ
เจาะจง
อืม
เจาะจง
ค่ะ
คำที่สรุปของคุณมาได้
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นความเชี่ยวชาญของผมอย่างหนึ่งยกตัวอย่างว่าลูกศิษย์ของผมที่ผมตั้งชื่อแล้วปังไปมีเยอะมากเพราะว่ามันประกาศจุดยืนตัวชัดเจนไงมีคนหนึ่งชื่อ
อืม ใช่
ผมบอกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษนี่แม่งคนทำเยอะมาก
ค่ะ
คนทำเยอะมากสอนภาษาอังกฤษนี่เยอะมากเต็มตลาดไปหมดฝรั่งก็มาทำฝรั่งพูดไทยก็ได้สวยๆหล่อๆที่ผมบลอนออกมาพูดภาษาไทย
อืม อืม ค่ะ
สุดยอดก็มีนะถ้าเกิดคุณจะสู้กับเขาคุณก็มั่งคิดแล้วกูต้องทำไงถึงจะสู้เขาพอดีมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขามาหาผมในเรื่องนี้ผมก็เลยคิดโจทย์นี้ให้เขาผมตั้งชื่อให้เขาว่า
ค่ะ
อะไรนะ ภาษาเก่งอังกฤษได้ไม่ต้องไปต่างประเทศ
ค่ะ
ประกาศตัวตนชัดเจน
อือฮึ
เก่งอังกฤษได้ไม่ต้องไปต่างประเทศ
อืม
อันนี้เนี่ยคือไม่ใช่เรียนอังกฤษนะเก่งอังกฤษคุณคิดดูมันฝันมันสมองของผมอะ
อ่า
มันไม่ใช่เรียนอังกฤษเฉยๆนะ เก่งอังกฤษอ๋อไม่ใช่พูดด้วยผมใช้คำว่าพูดพูดอังกฤษได้
ค่ะ
ไม่ใช่เก่งนะพูดอังกฤษได้
พูด
แล้วต้องมีสร้อยอีก โดยไม่ต้องไปต่างประเทศไอ้ตรงนี้แหละคือเสน่ห์ตรงไอ้คำสร้อยเนี่ยคือเสน่ห์ผมวันนี้สอนแพงเว้ยเพราะผมสอนพวกนี้ใน้คอร์สนะในคอร์สแบบสร้างชื่อแบรนด์กันเพราะว่าผมบอกได้เลย
อืม โอ
key มันคือคำสร้อย
อืม
ถ้าคุณไม่มีคำสร้อยอันนี้นักเรียนในคอร์ส Content Billionaire นะจ๊ะผมรู้ว่าคุณฟังกันอยู่เนี่ย ทุกคนหลายคนกำลังหาชื่อเพจหาชื่ออะไรเนี่ย ฟังดีๆถ้ามีคำสร้อยปั๊บเนี่ยมันเสน่ห์มาเลย โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดคุณหาเพราะว่ามันจะมีจุดยืนชัดเจนเพราะว่าพูดเก่งอังกฤษได้ แล้วก็เฉยๆ
ค่ะ
มันก็เต็มตลาดไปหมดมันเป็นคนแม่งไม่รู้คุณคืออะไรมันจุดยืนแต่ไม่ต้องไปต่างประเทศคราวนี้โหยหาละ
อืม ชัดเจนเลย
ใช่คราวนี้เนี่ยผมตั้งแต่ตั้งชื่อเพจคุณรู้ป่าวว่าผมตั้งชื่อเพจให้เขาแค่เขาแล้วเขาไม่ได้ลงคอนเทนต์อะไรเลยนะแค่เอาภาพธงอังกฤษไปใส่นะ
ค่ะ ค่ะ
แค่3 วันคนตามหลักหมื่น
ค่ะ
แค่3 วัน คนตามหลักหมื่นแค่ชื่อ
ปังมาก
ใช่ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่นะชื่อแบมตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่จนร่ำจนรวยเขาปิดโรงเรียนสอนภาษาของเขาเองคือปิดนี่คือมาทำออนไลน์เต็มตัวเลยคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
กูมีไม่รู้จะมีไว้ทำไมไอ้
หนูก็เป็นลูกศิษย์ครูแบม <laughs> จริง
เอาจริงอ่ะ เออ
จริงค่ะจริงค่ะครูแบมน่ารักมากแล้วก็สอนดีสอนเข้าใจ
เขาน่ารักมาก อันเนี่ยเป็นลูกศิษย์แบมด้วยโอเค
ค่ะ เอ้าแน่นอนก็อยู่ในนี่แหละอยู่แถวนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็อยู่ในวงจรของเราเนี่ยเขาแบมก็มาสอนเต้ยเต้ยก็ไปสอนแฟนของลุง
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้แฟนของลุงก็เป็นลูกศิษย์เต้ยแบบลูกศิษย์ VIP เลยด้วยแบบว่าวันๆฟังแต่เสียงเต้ย
ค่ะ
<laughs> แต่ก่อนก็ฟังแต่เสียงพี่นะตอนนี้ไปฟังเสียงเต้ยฟังเทรดเรื่องหุ้น
ค่ะ
<laughs> ตลกดี
สนุกดีค่ะก็คือแบบด้วยเรื่องของแบบหลายๆอย่างคือมัน support กันอยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม
แล้วคือหนูตัดสินใจเลือกครูแบม
อืมอืมอืม
เพราะว่าเฮ้ยหนูเชื่ออยู่แล้วว่า
อืม
เรื่องของพลังงานอะไรต่างๆคือแบบว่าอยู่ในคลื่นเดียวกันด้วยแล้วก็เขาสอนดีสอนสนุกแล้วก็มันคลิกกันนะคะมันคลิก
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะคือเราไม่ต้องคิดเยอะเลยว่าครูคนนี้ดีหรือไม่ดีอ่ะ
ใช่ อืมอืม
คือแบบเฮ้ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตคือเลือกง่ายเลยค่ะ
ใช่แล้วใช่มีคนบอกว่ามา
ใช่
correct บอกว่าพูดอังกฤษได้ไม่ต้องไปเมืองนอกค่ะใช่เพราะว่าผมบอกเขาเปลี่ยนอีกทีเขาผมบอกเขาเปลี่ยน
ใช่
ผมบอกเขาเปลี่ยนว่าคำว่าต่างประเทศอาจจะยาวไปเปลี่ยนคำว่าเป็นเมืองนอกด้วยอะไรเงี้ยคือผมก็คิดตลอดเลยนะพวก
ใช่ค่ะ อืม
เรื่องพวกนี้นะผมคิดตลอดเรื่อง branding แล้วพวกคำนี่ผมคิดทุกคำอ่ะผมไม่ใช้คำพร่ำเพรื่อแล้วคำทุกคำมันจะต้องมีความ
ค่ะ
มันต้องต่อยอ่ะทุกคำมันจะต้องมีความหมายของมันมันจะต้องไม่มีคำเกิน
อืม
แล้วเวลาคุณตั้งชื่อเพจหรือตั้งชื่อแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องไม่มีคำเกิน
ค่ะ
ถ้าคำเกินไปแม้แต่คำเดียวมันจะ
งง
ใช่แล้วมันใช้เวลานิดหน่อยเดี๋ยวผมต้องตัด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 
ค่ะ อือหืออันนี้คือชัดเจนเลย
ยกตัวอย่าง อืม
ชัดเจนตรงประเด็น ใช่ค่ะคือรู้เลยว่าเออใช่ว่ะ
อ่า อืม
ชัดเจนค่ะนั่นแหละค่ะเหมือนของเต้ยก็คือเปลี่ยนมาที่อาจารย์เปลี่ยนให้ก็คือปังเลยนะคะก็คือเปลี่ยนเป็น Bravo Trade Academy อ้าวสอนเทรดอ๋อ Academy อะไรอย่างเงี้ยคือชัดเจนเลย
โอเค โอเคโอเคแล้วก็เอาตัวตนของเต้ยออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่ก่อนแทบไม่มีตัวตนของเต้ย
ค่ะแต่ก่อนไม่มีค่ะก็คือให้ทีมโค้ชช่วยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็หลบหน้า
คือเต้ยเป็นเจ้าของคือเต้ยสอนแบบสอนเสร็จปุ๊บแต่เต้ยไม่ได้เป็นคน coaching
แต่คนไม่รู้ว่าเป็นเต้ยเจ้าของนี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนไม่รู้
ไม่รู้ค่ะเพราะว่ามีกันหลายคน
อืม
ค่ะใช่ ก็คือว่าให้ทีมโค้ช ช่วยกันโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนอื่นไลฟ์แทนทำแทนหมดเลยตอนนี้ก็คือออกมาทำเองเป็นหลักคือว่าสร้างความชื่อเพจให้ชัดเจน
อืม ชื่อเพจใช่ชื่อตัวตนชื่อเพจเป็นชื่อแบรนด์
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันคือการประกาศตัวตนในตลาดที่แบบ
อือฮึ
ฉันแตกต่างจากคนอื่นยังไงคิดแค่เนี้ยอย่างเช่นอย่าโอเคเมื่อกี้ไมร่าเอาแชร์ตรงนี้เลยเพราะว่าไมร่ามาถามในกลุ่มนะครับผมมีกลุ่มคนที่ผม
ค่ะ
coaching ประจำอยู่ชื่อว่า
อือฮึ
Content Billionaire นะครับสำหรับกลุ่ม
ค่ะ
VIP กลุ่มนี้ แล้วก็เมื่อกี้ไมร่ามาถามเขาจะถามว่าไมร่าพารวยดีไหม
อืม
หรือไมร่าพารวยด้วยออนไลน์ดีไหม
อืม
ผมบอกว่าพารวยเนี่ยแม่งเป็นคำที่ แบบ ฟังแล้วมันไม่มีเสน่ห์แล้วมันเยอะมากเลยมันแบบ
ค่ะ คนใช้กันเยอะ
คนใช้กันเยอะมากเลยแล้วคนจะแบบแล้วเขาก็จะสงสัยในตัวคุณด้วยว่ามึงรวยจริงเปล่าข้อหนึ่งแล้วมึงทำไมมึงต้องมาพากูรวย
ค่ะ อืม
มีเหตุมึงมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรปะเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่ามันมี คนฟังแล้วผมว่า คำว่าพารวยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเสริมด้วยออนไลน์ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่ค่อย อยู่ดีๆมึงพากูรวยทำไมอะไร บางทีนะผมบอกได้เลยถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกใช้ชื่อคุณอย่างเดียวก็ยังได้
ค่ะ
ใช้ชื่อคุณอย่างเดียวแต่ไมร่านี่ถ้าชื่อคุณมันโดดเด่นเพียงพอนะถ้าชื่อคุณมันไม่แตกต่างเพียงพออย่างเช่นถ้าเกิดชื่ออะไรที่มันคนใช้เคยเยอะมากเลย ชื่อ
อืม
หญิงสมมติชื่อหญิงเงี้ย ครูหญิงแม่งเต็มตลาดหมดชื่อหญิงเต็มตลาดหมดก็ใช้ชื่ออย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีอะไรสร้อยโอเคอันนี้สอนลึกไปแล้วอันนี้เอาคำสั้นๆชื่อแบรนด์จะต้องมีจุดเด่นหรือมีตัวยืน
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือน เหมือนชื่อเพจเต้ยก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นครูเต้ยชื่อก็คือชื่อเรา
อืม
แล้วก็ควีนไมดัสจับอะไรก็เป็นทองคือชัดเจน
ใช่ ใช่ใช่จับอะไรก็เป็นทองเพราะเขาสอนเทรดทอง
คือชัดเจนว่าจับอะไรก็เป็นทองใช่ค่ะคือสอนเทรดทองเป็นหลัก
อืม
ใช่ค่ะจับอะไรก็เป็นทองนะคะจับอาจารย์
<laughs> ก็เป็นมีทองเกิดขึ้นมาเลยเห็นไหม
เป็นทอง <laughs>
<laughs>
ค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะมาถึงข้อถัดมาก็คือว่า
อืม
เราเป็นเจ้าของ ใช่ไหมคะเราเป็นเจ้าของอะค่ะเราก็คือต้อง
โอเค
ทำเอง
อืม
คือปกติแล้วเราแบบให้คนอื่นทำคือ inner หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะไม่เท่าเรา
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาทำเองหมายความว่าพี่กำลังพี่ชอบสอนว่าเราต้องโฟกัสในเรื่องที่เราต้องทำเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะหมายถึงว่าเป็นแบบเป็น
แต่ว่า
branding
ใช่ไอ้ใช่นั่นคือ key
เอง เป็น branding เอง
เอาตัวตนคุณออกมา
ใช่ค่ะ
เจ้าของนะครับผมบอกยุคนี้นะฟังดีๆยุคนี้ เป็นยุคที่ ยุคนี้เป็นยุคที่
อาจารย์เอาใหม่สิเมื่อกี้จังหวะนี้ได้มากเลย
ถอดแว่นถอด เราจะแบบว่าเอาจริงละเอาจริงละ
<laughs> จังหวะนี้ได้มากเลย
ฟังดีๆนะ
ยุคนี้
ยุคนี้ เป็นยุคที่
<laughs> นี่
คนไม่อินกับองค์กรคนไม่กินกับโลโก้คนไม่อินกับ อะไรที่ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นกลางๆมีแต่โลโก้ ไม่มีหน้าเจ้าของไม่มีจุดยืนของเจ้าของเจ้าของไม่มีบอกมาบอกว่าทำมาเพื่ออะไร คนไม่อินแล้วนะครับ คุณจะต้องเข้าใจนะว่าคนวันๆนี้แม่งไถแต่สื่อโซเชียลวันๆอะ
จริง
ไถแต่สื่อโซเชียล
ใช่
แล้วเขาจะไม่อินอะไรที่แม่งโลโก้โผล่มากูแม่งขายของไม่เอาขายของไม่เอามันจะไปหมดแต่ถ้าเกิดใครมาพูด แล้วก็พูด present สินค้าที่แก้ปัญหาให้กับผู้คนต้องแก้ปัญหาด้วยนะต้องแก้ปัญหาต้องทำอะไรบางอย่างที่
อืม อือหือ
มันว้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ย คนก็จะให้ความสนใจ โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นเอาตัวตนออกมา แล้วมีอันเอาตัวตนออกมาคือเจ้าของ
คือ branding เอง
ควร
branding เอง
ใช่เจ้าของควรจะเป็นผู้นำ branding ของบริษัทนะครับก็คือ
ค่ะ
personal brand นั่นเอง
ออกมาไลฟ์
ใช่
อือหือออกมาไลฟ์เองแล้วก็ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์
ใช่ถูกต้องคือคุณเป็นคนที่แบบอินกับสิ่งนั้น
อือหือ ค่ะ ค่ะ
นะอินกับสิ่งนั้นแล้วก็อยากจะนำเสนอสิ่งนั้น
อือหือ
ช่วยแก้ปัญหาผู้คนยังไงหรือว่ารักมันยังไงหรือว่า
ค่ะ อือหือ
เขาก็ต้องมีคนพูดอะแล้วคนที่พูดดีที่สุดก็คือคนเจ้าของแบรนด์แล้วในเมื่อสิ่งนั้นมันสำคัญทำไม
ค่ะ ใช่
เจ้าของแบรนด์ควรจะ อัปเกรด look ตัวเอง
อือหือใช่ค่ะ
ไม่ค่อยนี่เขาจะคุณต้องไปดูสมัยก่อนที่มาเจอไม่ใช่
<laughs>
look แบบนี้นะนี่สวยขึ้นเยอะ สวยขึ้นเยอะนี่หน้าเนียนขึ้นเยอะดูออกกล้องก็สวยสาวดูเด็กลงด้วย
ค่ะ
นี่คนต้องย้อนกลับไปดูภาพ
ค่ะ
before and after ดู
ค่ะ
ดูเด็กมีน้ำมีนวล
คือ ใช่ค่ะก็คืออันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อาจารย์บอกว่าเต้ยต้องปรับลุคนะต้องสวยขึ้นนะต้องแบบ คือหลายๆอย่างอะคืออย่างสีผมอย่างเงี้ยจากคนไม่ทำก็ต้องไปทำ <laughs> แต่งหน้าอย่างเงี้ยจากคนไม่แต่งก็ต้องไปแต่งถ้าเกิดว่าใครเป็นนักเรียนของบราโวอะตอนที่เรียนเทรดกับเต้ยอะคือจะรู้เลยแบบว่าเป็นอาซิมเลยอะคือไม่แต่งหน้าเลย
จริงเหรอ
คือไม่แต่งหน้าเลยอ่ะแล้วก็แบบคือเต้ยอ่ะต้องมาทำคอร์สถ่ายอัดคอร์สใหม่ทั้งหมดอ่ะคืออัดคอร์สใหม่อัดคอร์สใหม่จริงๆนะคะแล้วก็เพราะว่าเราเปลี่ยนลุคไงแล้วพอเราเปลี่ยนลุคเสร็จปุ๊บเต้ยก็ต้องมาอัดคอร์สใหม่แล้วให้เป็นลุคปัจจุบันเนี้ยนึกออกไหม
โอ้โห เหรอ เออ อ๋อโอเคโอ้ขยันขนาดนั้นเหรอพี่ไม่ได้อ่านคอร์สใหม่เลยเขาถ้าไปย้อนกลับดูคอร์สพี่เดี๋ยว3
คือ คือ
ปีที่แล้วดูไม่ได้เลยตัวเราไม่สนใจอ่ะ
คืออัดคอร์สใหม่ให้เป็นลุคนี้เลย
อ๋อโอเคโอเคมันก็ดีเหมือนกัน
ใช่ นักเรียนนักเรียนเข้ามาดูก็แบบอุ้ยคุณครูสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้คือสำคัญนะคะสำคัญจริงๆเพราะว่าถ้าเราแบบดึงดูดนะคะเราสำเร็จเรายืนอยู่ในจุดที่เป็นต้นแบบของพวกเขาอะเรื่องของลุค
อืม อืม
อันเนี้ยก็สำคัญด้วย
อืมเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
ใช่ค่ะ
subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ